เมนูมื้อนี้ ผัดอะไรเฮ้ย
ผัดถั่วลันเตา
ผัดถั่วลันเตา
ลงเลย
ลงเลยใช่ไหม เป็นขี้ลายที่เก็บเขาเป็นอยู่พี่น้อง มีเมียก็ดีอย่างหนึ่งเลยพอได้ซักผ้าหุงข้าวให้กิน ทั้งที่บ่ถือใจมันก็ด่าพร้อม <laughs> แม่นบ่พี่น้อง <laughs> กรุณาดูให้จบ <laughs> และคุณจะฮา <laughs>
แม่ พ่อ พ่อ
ครับ
ดูสิ
ดูชี้ผุนลูกก็อยู่ผุน
ว้าว
ว้าว
สองคนกินแค่นี้แหละ
เรียบร้อย สองคนกินเท่านี้แล้ววะท่านเนี่ยว่า <laughs> กินยังหลายประหยัดงาน
ประหยัดงาน
บริการงานเขา โอเคแซ่บคือเก่า